สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ แอป Rakuten กันหน่อยนะคะ Rakuten เป็นแอปทำแบบสอบถามที่ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมทำได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป Rakuten เป็นอีกตัวหนึ่งที่นุชค่อนข้างที่จะแนะนำนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องแนะนำเพื่อน Rakuten ตอนนี้การแลกของรางวัลของเขาสามารถแลกเข้า True Money Wallet ได้ เริ่มต้นอยู่ที่ 90 บาท ใครยังไม่มี Rakuten ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็ ลองทำการกดสมัครดู ในการสมัครของเขาไม่ได้ยากนะคะ ก็เขาถามอะไรเราก็กรอกตามที่เขาถามแล้วก็ รอทำแบบสอบถาม เวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะแจ้งมาทางเมล หรือ ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยมันจะมีเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบสำรวจอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ คือแบบสำรวจของเขามันก็จะมีแบบสำรวจที่สามารถทำได้ทางมือถือ แล้วก็ทำได้ทางคอม อย่างอันเนี้ยมันเป็นแบบสำรวจที่ทำเฉพาะเครื่อง PC เท่านั้น ซึ่ง ถ้าใครมีเครื่อง PC นะก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเราไม่มี PC คือเห็นบางคนเนี่ยไม่ใช่บางคนหรอกครั้งก่อนนู้นก็เคยใช้ระบบการทำผ่านเบราว์เซอร์ ซึ่งมันจะสามารถเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปได้ อันนี้ก็ลองดูละกัน แต่ถ้า เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งยาก มันต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่น ก็ไม่ต้องทำก็ได้ มันก็มีบางอันที่ได้คะแนนง่ายๆ หรือบางอันที่สามารถทำผ่านมือถือได้ ก็รออันนั้นก็ได้ค่ะ ส่วนการ อย่างอื่น ส่วนการแลกของรางวัล หรือการทำภารกิจอื่นๆ ก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะ นี่ตรงนี้ เมนูมุมบนซ้ายมือ มันจะมีประวัติการรับคะแนนสะสมและคะแนน แล้วก็ประวัติและคะแนนสะสม แล้วก็การเชิญเพื่อน ใครที่ขึ้นเมนูเชิญเพื่อนตรงนี้ เราก็สามารถไปกดคัดลอกลิงก์ของเรา แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนใครที่ไม่ขึ้นเมนูแนะนำเพื่อน นั่นแสดงว่าเรายังทำแบบสอบถามไม่ครบตามที่เกณฑ์เขากำหนด หรือเราอาจจะแบบทำแบบสอบถามไม่ต่อเนื่องก็ได้ มันก็เลยยังไม่ขึ้น ถ้าเราอยากจะแนะนำเพื่อนเราก็ต้องขยันทำแบบสอบถามตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยค่ะ มันถ้าใครขึ้น มันจะมีลิงก์ให้อ่ะ เนี่ยมันจะมีลิงก์ให้ แต่ว่าของโน้นอ่ะมันเกินแล้วล่ะ มันเกินโควต้าค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนไปแล้ว มันก็เลย ไม่ซีเรียสเรื่องการแนะนำเพื่อน เพราะว่าหลักๆมันก็ทำเองถอนเองเหมือนกันนะสำหรับตัวเนี้ย ตอนแรกๆอ่ะ ตอนที่เริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆอ่ะ แน่นอนว่ามันไม่มีใครรู้จักเรา เวลาเราหาเว็บหรือแอปไปแนะนำอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยสมัครกันหรอก นุชก็เลยเลือกใช้วิธีการทำแบบสอบถาม เพราะว่ามัน มันไม่ต้องแนะนำใครอะทำเองถอนเองได้เหมือนกันนะคะ ส่วนการถอนเงิน อันดับแรกนะ การถอนเงินของแอปให้เรามาตรงนี้ก่อนที่เขาเขียนว่าการตั้งค่าบัญชี คือในการตั้งค่าบัญชีเขาจะมีให้เราตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการรับเงินเบอร์ True Money Wallet ของเราอะเบอร์อะไรเราก็ไปใส่ตรงนี้ให้มันถูกต้องใส่ให้มันครบ ส่วนใครที่เคยใส่ไปแล้ว แล้วก็กดถอนเงินแล้วยอดเขาตีกลับมา อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรากลับไปใส่ใหม่ ให้เราไปลบเบอร์เก่าออกแล้วใส่เบอร์ใหม่เข้าไป ซึ่งเบอร์ใหม่ที่เราใส่เข้าไปจะเป็นเบอร์เดิมก็ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนะการจ่ายของรางวัลของเขา เขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาท แต่ว่าตอนนี้เขาระบบเขาเปลี่ยนการจ่ายเงินใหม่ทำให้เขาต้องรีเซ็ตระบบใหม่ ก็ไปใส่ให้มันถูกต้องนะคะ ใส่ให้มันครบนะ เราจะได้กดถอนเงินได้ ส่วนการแลกของรางวัล การแลกของรางวัลจะอยู่ตรงนี้ ตรงตะกร้าเมนูที่2เนี่ยค่ะ การแลกของรางวัลของเขามันจะมีหลายอย่างนะหลักๆก็ที่แลกมากที่สุดก็คือ True Money Wallet ในการแลกเข้า True Money Wallet เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เขาจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเราแลกวันนี้เราจะได้รับเงินภายในวันที่เท่าไหร่ ซึ่งหลายคนมองว่ามันนาน มันเสียเวลา คือจะว่าเสียเวลาก็ใช่ จะว่านานก็ใช่ แต่ว่าเขาก็ประกาศแบบชัดเจนอยู่แล้วว่า การจ่ายรางวัลของเขา เขาจะจ่ายเป็นรอบ ก็คือว่าถ้าเราแลกวันที่ 1 ถึง 15 เราจะได้รับเงินภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น แต่ถ้าเราแลกวันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือน เราจะได้รับเงินภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป ซึ่งก็ถือว่านานอยู่ประมาณนึง แต่ว่าก็ได้อะก็ได้ มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่าเขาจ่ายจริงนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลก็คือตรงนี้ที่เขาเขียนว่าส่งรหัส เดี๋ยวระบบจะส่งรหัส OTP ไปให้เรา 6 ตัวตามอีเมลที่เราทำการกดสมัคร หลังจากนั้นในเราเอารหัส OTP มาใส่ตรงนี้ โอเค OTP เข้าแล้ว 965595 เสร็จแล้วกดที่ส่งข้อมูล นี่นะ ระบบแจ้งไว้แล้วกดยืนยันคำขอแลกรางวัลสมบูรณ์นี่นะคะ อันนี้แลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค คะแนนของเราลดแล้ว อุ้ย เนี่ยค่ะ True Money Wallet นี่ อันนี้คือรอบการจ่ายรางวัลของเขาจะเป็นแบบนี้ ก็ ลองดูค่ะสำหรับคนที่อยากได้เงินฟรีจากการ หาเงินออนไลน์จากการทำแบบสอบถามก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะใครชอบก็ลองสมัครมาทำดูแต่ถ้าใครไม่ชอบทำแบบสอบถามก็ มีอย่างอื่นให้เราทำค่ะเล่นเกมก็ได้หรือทำอย่างอื่นก็ได้ดูหน้าโปรไฟล์ช่องก็ได้นะคะก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับการสอนการแลกของรางวัลของ Rakuten ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนยอดเงินเดี๋ยวถ้ายอดเข้าเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะคลิปนี้ก็หมดแล้วแล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ